สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะ ติดตามคลิปแอดกันแบบติดๆทุกคลิปเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้มีมาอีกแล้ว เพราะว่า Lisa Fever ช่วงนี้เนาะก็ภูมิใจนะคะ proud to present มากๆ มีหลายเรื่องเกี่ยวกับน้องเนาะก็อย่างล่าสุดก็จะเห็นว่าต้นสังกัดใหญ่เบอร์โลก อาร์ ซี เอ ออกมาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอีกแล้วนะคะ บอกว่าแหมเห็นภาพคนดูมหาศาลแบบนี้ก็ไม่แปลกนี่ก็เป็นธรรมดาของแฟนมีต lisa ไงจ้าโอ้ยเนาะอืมบางคนเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะคะ กว่าที่จะจัดเป็นแฟนมีตแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆของน้องไม่ใช่แฟนมีตด้วย ของน้องก็คือชุดการแสดงคอนเสิร์ตชุดหนึ่งแล้วนะคะ อลังการมาก ซึ่งแน่นอนว่าเขาเห็นภาพความสำเร็จแบบนี้ เขาก็ plan ต่อแล้วแหละเนาะว่าน่าจะมีงานมหึมาให้น้องทำอีกอย่างแน่นอน แต่วันนี้ค่ะ แอดก็ยังขอนะคะ ปักหลักอยู่ที่ไต้หวันนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขามีข่าวน้องเยอะมาก แล้วอ่านแล้วสนุกอ่านแล้วมันมากนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวในช่วงที่น้องจัดแฟนมีตนี่แหละ บอกเลยว่า lalisa นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่วงการแฟชั่นนะจ๊ะ แต่เปลี่ยนไปถึงนู่นเลยค่ะ เขาเรียกว่าการสัญจรนะคะ หรือว่าเปลี่ยนการคมนาคมของเขาเลยทีเดียว ฮอตไม่ฮอตก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าเขารู้เลยว่าเขาต้องวางแผนรับมือกับ lalisa เพราะว่าลิลลี่มากันแบบทั่วฟ้าเมืองเกาสงแน่นอน พอรู้ว่าน้องจะมานะคะ ถึงขั้นเพิ่มขบวนรถไฟความเร็วสูงเลยค่ะ เพิ่มขึ้นสามขบวนนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเลทให้วิ่งเลยเวลาไปอีกนะคะ เพราะว่าเผื่อดูคงดูคอนแล้วแบบต้องกลับช้าใช่ไหม เขาก็เลยเลื่อนตารางเวลาวิ่งให้ด้วยนะคะ โอ้โห lisa โคตรเท่ค่ะ มีผลต่อนี่นะ กระบวนการเดินทางและขนส่งของไต้หวันเลยนะคะ ซึ่งเส้นทางที่เขาเปลี่ยนก็คือไต้หวัน High Speed Rail เอ่อ Corporation เลยค่ะ <laughs> นะคะ มีการเพิ่มการให้บริการด้วย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ยอมที่จะ delay ก็คือวิ่งช้าลงนะคะ ลดมากๆ ก็เรียกได้ว่า service ลิลลี่ก็สุดฤทธิ์สุดเดชเลยล่ะค่ะ โอ้โห ปังไหมล่ะ มีผลต่อชีวิตขนาดนี้เลยนะ lisa นะ โอ้โห แล้วมีผลต่อประเทศเขาเลยนะคะ ก็คือเขาก็รักแล้วก็ให้ความสำคัญน้องมากๆ เพราะอย่างที่เห็นนะคะ มันต้องเลื่อนขนาดนั้นแหละ คนเป็นหมื่นๆไปรวมตัวนะ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ก็เรียกได้ว่าเขาจัดสรรทุกอย่างเป็นอย่างดีนะ แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ ก็เดินทงเดินทางแบบสะดวกสบาย นอกจากนี้นะคะสำนักข่าว ซี ที ไอ ที่แอดไปหาข้อมูลมานะคะเขารายงานเกี่ยวกับน้องแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่พักไม่ผ่อนเลยทีเดียวนะคะอีกข่าวหนึ่งน่าสนใจมากค่ะเขาก็เก็บตกบรรยากาศมาให้เราเนาะเพราะว่าเราก็จะได้เห็นคลิปจากแม่แม่จีนเยอะแล้วก็จากในเว่ยเยอะนะคะ แต่อันนี้ค่ะคุณนักข่าวเฉินเสี่ยวหานเนี่ยค่ะอาเฉิงเป็นคงมาเล่าเองเลยนะทุกคนคืออาเฉิงน่าจะได้รับเชิญเนาะไปดูนะคะในคอนรอบนี้แล้วก็ออกมาเล่าเป็นบทความได้ดีมากๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ เราไม่รู้ไงเพราะว่าเราไม่ได้เห็นคลิปในบ้านเขาทั้งหมดนึกออกไหมมันไม่ใช่เมืองไทยที่เราก็จะเห็นแบบโอ้มุมนู้นมุมนี้เยอะแยะนะคะ ซึ่งอาเฉิงนะคะเขาก็เขียนว่า lisa นะคะเป็นสมาชิกของ Blackpink และตอนนี้ก็คือตระเวนทัวร์ Lisa Fan Meet Up in Asia สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งน้องเนี่ยได้เปิดการแสดงนะคะห้ารอบในช่วง สิบ วันค่ะแล้วก็ได้แวะมาที่เกาสงอารีนาด้วยนะคะก็อาเฉิงรายงานว่าช่วงที่น้องกำลัง sing a song New Woman อยู่นะคะร้องร้องอยู่ New Woman Woman แบบนี้นะคะอยู่ๆน้องลิสค่ะก็เหมือนหันมองแล้วก็จับที่เอวนะคะแล้วก็แตะที่หูฟังเขาเขียนละเอียดเบอร์นี้เลยนะอันนี้แอดไม่ได้ใส่เองนะแล้วก็เออเมื่อกี้ขออภัยในเพลง New Woman ของน้องด้วยนะคะทุกคนร้องหลบลิขสิทธิ์นะคะจริงๆแอดเป็นคนร้องเพลงเพราะอืมเชื่อเหอะ นะก็คือน้องแตะค่ะเหมือนแบบก็คือปกติเราก็จะมีกล่องรับสัญญาณเนาะหูฟังอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ที่ข้างหลังน้องก็เหน็บที่เอวแตะปุ๊บแล้วก็จับหูแล้วก็ตะโกนว่าแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รีบวิ่งลงจากเวทีไปค่ะเขาบอกว่าตอนนั้นทั้งอารีนานี่สงสัยมากว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นปะเรื่องแบบนี้คือแอดก็แบบเอ้าเหรอเกิดขึ้นที่เกาสงเหรอเราไม่รู้นะคะ ซึ่งคุณนักข่าวอาเฉิงเนี่ยก็เล่าต่อนะคะบอกว่า lisa เนี่ยเปิดตัวในชุดสุดฮอตค่ะเป็นชุดรัดรูปสุดเซ็กซี่นะคะแล้วก็กางเกงที่เป็นสีดำนะคะใส่แล้วก็เขาเรียกว่า hot pants แบบน่ารักมากค่ะและน้องก็ร้องเพลงอย่าง happy นะคะแล้วก็ยังตะโกนถามด้วยว่า What's up เกาสง Hello I am Lisa นะคะแล้วก็ทักทายนะคะดอกลิลลี่ของน้อง <laughs> ก็คือแฟนๆลิลลี่นั่นแหละนะคะอืม แล้วก็ทุกคนก็เหมือนแบบกระตือรือร้นตอบกลับนะคะแล้วก็ lisa ก็คือปลื้มมากแล้วก็เลือกแฟนๆห้าคนนะคะที่แต่งตัวได้จี๊ดสุดขึ้นไปบนเวทีพูดคุยถ่ายภาพโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นนะคะอืมอันนี้เขาก็เขียนเล่าไปเนาะเป็น part รวมๆก่อนนะคะ และเขาก็มาเล่าต่อตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าหลังจากที่ lisa ร้อง New Woman เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณครึ่งเพลงค่ะ lisa ก็แตะที่ตัวรับสัญญาณนะคะ ที่ติดอยู่ที่เอว แล้วก็แตะหูฟัง แล้วเธอก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันแปลกๆนะคะ แล้วน้องก็พูดว่า make some noise นะคะ ก็คือแบบ เฮ้ย มันมีเหมือนเสียงรบกวนน้องในหูอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือหนึ่งมันเสียสมาธิด้วยนะคะซึ่งในหูเนี่ยน้องก็น่าจะไว้ฟังเพลงของตัวเองเนาะ มันก็จะแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เสียงมันต้อง คือเสียงมันต้องไม่ดีเลย์นะคะ ไม่งั้นมันก็จะทำให้เรางงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันต้องไม่มีเสียงแบบจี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 รบกวนทุกคนนึกออกใช่ไหม ซึ่งเราไม่รู้ว่าสัญญาณอะไรมันมากมายตรงนั้น ไหนจะสัญญาณมือถือไหนจะอะไรแบบ เออ มีการใช้สัญญาณกันเยอะมากนะคะ แล้วเขาบอกว่าพอ lisa ตะโกนได้ปุ๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ก็พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ บอกว่าทุกคนเดี๋ยวก่อน แล้วก็วิ่งลงหายจากเวทีไปเลยล่ะค่ะ <laughs> อันนี้ทำให้เรายิ่งอยากรู้เนาะ ซึ่งทุกอย่างน้องก็จะสื่อสารหลักๆเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ อ่า อาเฉิงก็เล่าต่อว่าหลังจากรออาลิกนะคะ อยู่ประมาณครึ่งนาทีเท่านั้น อาลิกชีก็ขึ้นมาบนเวทีค่ะ แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษแบบหวานๆว่าฉันขอโทษนะที่ทำให้รอนะคะ จากนั้นน้องก็ร้องต่อเลยค่ะ เป็นแนวบัลลาดเบาๆอย่าง Moonlit Floor นะคะแล้วก็ Money ด้วย อืม นะ เขาก็เลยบอกว่า โอ้โห lisa นี่แก้ปัญหาทุกอย่างได้ไวมากๆอะนะคะ แล้วก็น้องยังบอกอีกด้วยว่า ขอบคุณเกาสงมากๆเลย ฉันมีความสุขมากที่ฉันได้มาพบทุกคนนะคะ แล้วก็มีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังบอกรักด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เขาบอกว่าก็จบการแสดงที่สุดแสนจะประทับใจบนเวที แปดสิบ นาทีนั่นเองนะคะ โอ้โห ก็เล่าบรรยากาศได้ชัดเจนมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ คุณเฉิงเฉียวหานมากๆนะคะ ที่เขียนบทความดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งคุณเฉินเสี่ยวหานนะคะ ก็พาดแคปชั่นข่าวตัวเองไว้แซ่บมากนะคะ บอกว่าช็อตเด็ดนะคะ lisa กับสะโพกสุดฮอตของเธอนะคะ แล้วก็บอกว่าอยู่ๆกลางคอนนะคะ น้องก็ตะโกนว่าเดี๋ยวก่อน แล้วก็หายจากเวทีไป นี่คือพาดหัวของเขานะคะ เดี๋ยวแอดจะพาดแบบนี้บ้างนะทุกคน เก๋มาก พาดได้น่าติดตามจริงๆว่าน้องลงไปไหนนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เป็นฟุตภาพกันเนอะ ก็คือน้องขึ้นเป็น เอ่อ เจ็ตส่วนตัวใช่ไหม เป็น private jet นะคะ แล้วก็คือหลังๆเนี่ยคาดว่าถ้าเป็นประเทศในเอเชีย แล้วก็ไม่ ไม่ได้บินแบบโหดร้ายมากที่ต้องใช้ลำใหญ่นะคะ น้องก็จะใช้ private นะคะ เบาๆ มีโรลส์รอยมารับ อะไรแบบนี้ทุกคน ซึ่งเราก็เหมือนจะเห็นนะคะ ผู้ชายที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาและไว้ใจเขาดีค่ะ ปี้วอนแจนั่นเองนะคะ อยู่ที่สนามบินกับน้องเนาะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ยังไงนะคะ พี่วอนแจจะกลับมาทำงานด้วยกันหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดที่พี่อลิสให้สัมภาษณ์เนี่ยยังไม่มีพูดถึงแต่ก็ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็มีแฟนเพจ Apinews มาสะกิดว่าแอดแอดแอดพี่วอนแจกลับมาแล้วหรือเปล่านะคะอาจจะร่วมทีมด้วย เออ ใครๆก็อยากดูแลคุณหนูบอสลิสนะคะ เพราะว่า บางทีก็เท่เหลือเกิน เอิ่มเขาเรียกว่าลุคที่สร้างกับร่างที่เป็นนี่ไม่เหมือนกันเลย บางทีก็กลับไปเป็นน้องอนุบาลหนึ่ง ก็ต้องใช้พี่เลี้ยงถึงสองคนเลยทีเดียวนะคะทุกคน ก็มีความเป็นไปได้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เจ้าของเพลงมันนี่จะน้อยกว่านี้ก็คงไม่ได้จริงๆนะจ๊ะอืมแอดไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ แล้วก็เจอน้องที่ฮ่องกงได้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศดีมากด้วยฮ่องกงนะ อุณหภูมิ ยี่สิบ ฝ่าๆน้องน่าจะสบายๆนะคะ แล้วก็คงเช็คอินช็อปหลุยเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่ๆเลย ตัวแม่ แอล วี แน่นอนนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้ะทุกคน